ต่อเรามาขายบอนซี่กันต่อนะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่วันนี้ป้าอ้อยก็จะมาขายบอนซี่ ต้นที่หนึ่งเลยเพื่อนๆต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่าลนพักเพื่อนๆลนพักต้นนี้นี่กัดซี่ขนาดนี้แล้วนะจ๊ะนี่คือลนพักนะเป็นยักษ์ลนพักลนพักเป็นยักษ์นี่แหละยุตับรามเกียรติ์ แต่เป็นตัวละครอะไรไม่รู้ยังไม่ได้ศึกษามาเพื่อนๆลนพักต้นนี้ใครจะรับอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะ ลนพักใส่ตังเมนะจ๊ะเพื่อนๆ มีมาต้นเดียวนะจ๊ะ ลนพัก250ทุกอย่างบอนซี่ของป้าอ้อยยังไม่รวมส่งนะจ๊ะอยู่ในกระถาง5 นิ้ว6 นิ้ว คือไม่รวมส่งแต่ป้าอ้อยจะมีค่าส่ง70 บาทเก็บค่าส่งลังนึงจะใส่ได้3ลัง4ลังแล้วแต่คนสะดวกหรือลังเดียวก็70 บาทต้นเดียวเนี่ยป้าอ้อยก็คิดที่70 บาทเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นกระถาง8 นิ้วป้าอ้อยจะขายในราคารวมส่งแล้วก็แพ็คแค่ต้นเดียวเพื่อนๆจะสั่งกระถาง8 นิ้ว2ต้น ก็ต้องนั่นแหละก็ป้าอ้อยก็จะแพ็คไปซ่องหลังนะ ทำความเข้าใจนะจ๊ะจะมีเก็บปลายทางเป็น90 บาทเพื่อนๆเพราะปลายทางต้องเสียค่าบริการให้คนส่งเขา เนาะนั่นแหละถึงได้เก็บมากกว่าถามว่าป้าอ้อยคนอื่นเขาเก็บกัน50 บาท ปลายทาง50 บาท20 30จ้ะครอบแก้วนะเพื่อนๆแต่อันนี้ไม่ได้ครอบแก้วจ้ะลังเบียร์นะลังเบียร์นะไม่ได้เป็นลังเบียร์ที่ว่าตั้งสั้นๆนะต้องกระพือเอาไอ้ปีกที่มันพับอยู่เอาออกมาอีกนะแล้วก็ยาวแค่ไหนละจ้ะ นี่ต้นไม้ของป้าอ้อยเนาะไม่ได้ครอบแก้วเพื่อนๆค่าส่ง เรทค่าส่งของป้าอ้อยอยู่ที่65 บาทแต่ว่าคิดง่ายๆก็คือเอา70ป้าอ้อยก็เอาที่ลูกกลมๆไปเลย70เพราะไม่เคยมีอะไรเลยที่65 บาทส่งไปจะ85อัพขึ้นทางนั้นเลยจ้ะ นะแต่เข้าใจกันนะจ๊ะสำหรับลูกค้าใหม่ที่เข้ามาลูกค้าเก่าเข้าใจหมดทุกคนแล้วเนาะเพื่อนๆทำไมป้าอ้อยค่าส่งแพงปลายทาง90เพราะว่าต้องเสียให้ไปรษณีย์แล้วของป้าอ้อยไม่ได้ครอบแก้วนะจ๊ะของป้าอ้อยเป็นสายแม่พันธุ์สายตั้งแม่ทางนั้นเนาะเพื่อนๆเอาละนี่ต้นที่หนึ่งลนพัก ยักษ์ลนพัก ต้นที่สอง ป้าอ้อยก็ว่าเข้าป้าอ้อย <laughs> หมดแล้วซาเดชะฟอร์มกอ ลูกใหญ่ นี่มีลูกกอนี้มี4 ต้น5 ต้นนี่ สหัสเดชะยังเหลืออันนี้กอสุดท้ายนะจ๊ะเพื่อนๆเพราะว่าป้าอ้อยเก็บไว้แล้วกอนึงมันมาลงป้าอ้อยก็ไม่เห็นเพื่อนๆขอโทษที กอนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่260 บาท260 บาทฟอร์มกอใหญ่มี4 ต้นมีลูกน้อยมีนั่นแหละสารพัดลูกล้านอยู่ในนี้นะจ๊ะ สหัสเดชะนะจ๊ะฟอร์มกอ260 บาท ฟอร์มกอนะจ๊ะฟอร์มกอ260 บาท สหัสเดชะเลื่อนหนึ่งกอนี่จะ260นี่สหัสเดชะ มันโล่งอยู่ป้าอ้อยก็ลืมนึกว่าข้องตัวเองป้านี่ข้องตัวเองมาแช่อยู่ตรงนี้ที่ตาบอกมาให้ค่ายอ่ะ บอกจะค่ายบักคอกไม่ให้เลยนะ อันนี้ทศกัณฐ์เพื่อนๆทศกัณฐ์ฟอร์มกอกัดซี่สวยขนาดนี้นี่เพื่อนๆทศกัณฐ์ฟอร์มกอนะจ๊ะมีซ่องต้น กอนี้ป้าอ้อยข้อที่280 บาทเพื่อนๆทศกัณฐ์ยังไงทศกัณฐ์ก็ไว้เข้าหน่อยเนาะเพื่อนๆยังไงเข้าก็เป็นบอนที่แบบ บอนกัสซี่ยักษ์กัสซี่ช้าป้าอ้อยก็จะค่ายแพงหน่อยเพื่อนๆแพงหน่อยเพราะว่าส้ม กว่าจะได้ขนาดนี้เพื่อนๆก็คิดเอานะจ๊ะทศกัณฐ์280 บาทฟอร์มกอนะจ๊ะ ฟอร์มกอ ฟอร์มกอนะจ๊ะ280ทศกัณฐ์ <coughs> นี่ พูดมากคอแห้งคอแหบเยอะ อันนี้นางกิรินีเทวี นางกิรินีเทวีอันนี้ไม้แยกนอนี่ไม่ต้องพูดถึง ดูโคน มีลูกแล้วอ้าว อันนี้ลูกหรืออะไรอุ๊ย ดึงพระคาดนี่มีลูกแล้วนะจ๊ะนี่นอพึ่งโพเป็นไม้แยกนอนะไม้แยกนอก็คงไม้มีหัวใช่ไหมแต่ป้าอ้อยไม่รู้นะว่าหัวจะใหญ่แค่ไหนแต่โคนใหญ่มากเลย นี่แหละพอป้าอ้อยก็บอกแล้วบางทีไม้แยกนอพอเวลาแงะไปก็อาจจะเฉียดหัวไปแค่นิดเดียวสำหรับแม่ค้าอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ว่ากันแต่หมาแยกนอกก็คือโตไวก็จะดูใบเขาสิเนี่ยเพื่อนๆ อ่ะให้เทียบกับมือนี่ นี่ให้เทียบกับไอ้นี้ก็ได้นี่ไอ้นี้เล็กไปเลยใบใหญ่จ้ะนะนางกิรินีเทวีต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาท เพื่อนๆเป็นนางสงกรานต์ประจำวันพฤหัส แต่ปีนี้เป็นข้องวันศุกร์แล้วแหละอันนี้เป็นข้องปีกาย นาง กิริ นี เทวี250 บาทนะจ๊ะเขามีลูกแล้วนะเพื่อนๆเห็นอยู่นะเพื่อนๆก็เห็นเนี่ยลูกแคลมมาแล้วอยู่กระทั่ง6 นิ้วนะจ๊ะ5 นิ้วไม่ได้5 นิ้วรับใบเข้าไม่ได้ ล้ม อันนี้ ยอดเลือดนางพิมพ์เพื่อนๆยอดเลือดนางพิมพ์เป็นบอนเก้า มีแม้มาเหมือนกันนะ อยู่ไหนวะ มีหัวเป็นหมายมีหัวมีแม้แต่ตาเขาก็บอกว่าให้ป้าอ้อยเอาไว้เลี้ยงหัวใหญ่ สวยเพื่อนๆยอดเลือดนางพิมพ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะเพื่อนๆยอดเลือด200 บาท บอนเก่าสะสมไว้เถอะ เดี๋ยวไปห้าที่ไหนก็ไม่มีนะจ๊ะเพื่อนๆบอนอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีอะไรล่ะ นั่นแหละที่มันแล่ๆ item ทั้งไล่นะเพื่อนๆจ้า อันนี้มีนามว่าหนุมานหักด้านเอาเดี๋ยวนะเพื่อนๆหมายแบบข้องแปลกแท่งลูกเต็มอกเลย หนุมานหักด้านแท่งนะจ๊ะเพื่อนๆหักด้านจริงกระดูกเขี้ยวใบนี้ดู สวยสะดือแดงนี่หักด้านแพ่งเพื่อนๆหักด้านแพ่งต้นนี้มีลูกเต็มกอฟอร์มกอป้าอ้อยก็ข้อที่230 บาทเพื่อนๆ แพ่งฟอร์มกอนะจ๊ะ230จ้า นี่ อึ๊บเดี๋ยวก่อนนะป้าอ้อยข้อเลี้ยงก่อน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ อะไรก็ช่างเถอะป้าอ้อยนี่ชอบกวนอิมสหัสเดชะอะไรเนี่ยบอลเข้าข้างชอบจริง มันสวย มันดูง่ายๆก็ช่างเถอะ เนาะซึ่งจะไม่มีซี่อะไรอะตั้งรวมๆกันเลยโหสวยนี่หักด้าน230นะจ๊ะหักด้านแพ่งด้วยนี่ฟอร์มกอนะ ลูกเต็มอกเลยนี่ยังงาม ต่อไปนี่ก็หักด้านแพ่งอันนี้ก็มีซ่องนี่มีลูกโอ้อันนี้ลูกใหญ่แหละเพื่อนๆนี่หักด้านแพ่งโอ้โหน้าใส่กระทั่งรวมกัน8 นิ้วเพื่อนๆนี่ แพ่งต้นนี้ก็230 บาทจ้ะลูกต้นใหญ่กว่าต้นนี้จ้ะเพื่อนๆหักด้านแพ่งนะจ๊ะหักด้านแพ่ง230จ้า ฟอร์มกอทั้งคู่เลยมีลูกเต็มอกแล้ว นี่230ค่ายดีนะหักด้านแพ่งเนี่ยไม่ใช่ว่าค่ายไม่ดี อันนี้เป็นลูกไม้จ้ะลูกไม้เพื่อนๆลูกไม้อันนี้แหละเนี่ยกอ เฮ้ยไม่ใช่นะเพื่อนๆเป็นหัว อันนี้คือต้นแม่นะจ๊ะอันนี้เล็กริมๆนี่คือลูกนะอันนี้ต้นแม่เพื่อนไม่ได้ฟังรวมกันอันนี้ต้นแม่อันนี้คือลูกที่ขึ้นมาล้อมๆนี่เพื่อนๆเห็นปะ นี่ กอนี้ลูกไม้กอนี้เนี่ย ที่ป้าอ้อยผสมไปที่ว่าลูกไม้มาถ่ายเพื่อนๆดูรูปร่างแบบนี้เลยนี่ย่นๆอย่างนี้เลยแต่ว่า ค่าดำ การดำเพื่อนๆเป็นแบบนี้เลยแต่ใบจะยิกกว่านี้อีแดงตรงนี้จะเยอะกว่านี้จะ เม็ดก็จะเป็นลายๆแบบกันแบบนี้เลยเนี่ยที่ป้าอ้อยไปแต่ว่าการดำข้องป้าอ้อยลูกไม้แบบนี้เลยอย่างนี้เลย กับพอเป็นเศรษฐีสุพรรณแม่เป็นแบบเนี้ยนี่แหละ นี่นะจ๊ะมาเรามาต่อกันนะจ๊ะเพื่อนๆนี่ ต่อไปอันนี้คือพระรามนะจ๊ะเพื่อนๆจ้าพระรามต้นนี้ใส่แม่พันธุ์แล้วต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทจ้ะ ต้นใหญ่ใส่แม่พันธุ์แล้วจ้ะต้นนี้ ตั้งแต่รุ่นแรกๆนู้นนะเพื่อนๆที่ป้าอ้อยเอามานะอยู่นานแล้ว250นะจ๊ะ250นี่ ใส่ใหญ่ ใส่ใหญ่ไม่ใช่ไฟ อันนี้เชิญธงเพื่อนๆ อันนี้หนุมานเชิญธง อึบอึบเดี๋ยวป้าอ้อยข้อเก็บก่อน อันนี้หนุมานเชิญธงต้นนี้ป้าอ้อยก็ข้อที่250ใบใหญ่แล้วจะสวยแล้วใส่ใหญ่แล้วหนุมานเชิญธง250กัดซี่สวยขนาดนี้นะจ๊ะ ป้าอ้อยข้อที่250เพื่อนๆ เพราะว่าไม้ใหญ่แล้วไม่ยากลดราคาลดไปก็มันพา เสียเบาเบาๆ <laughs> นี่นะจ๊ะ250นะจ๊ะเพื่อนๆจ้า นี่ มาต่อไปอีกถาดหนึ่ง จะเสร็จแล้ว อึบอึบอึบ อึบนี่ มาต่อกันเรา โอ๊ยโอ๊ย นี่ มัคควาน ใบทพัดโบกบานโบกช้องสบายบื้อเพื่อนๆเพราะใหญ่มากใหญ่โตละโหท่านมีลูกน้อยซึ่งใหญ่แล้วนี่คือลูกน้อยนะจ๊ะ นี่ลูกน้อยต้นนี้มัคควานต้นนี้ใครจะรับป้อยข้อที่230 บาทใหญ่มาก มีลูกแล้วด้วยเพื่อนๆ230นะจ๊ะ มัคควาน230นี่เห็นไหม ต่อไป อันนี้คืออินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆอินทรชิตหน้าทองนี่เนาะ อินทรชิตน่ะมันเป็นบอนยังว่าแล้วมันเป็นบอนตระกูลยักษ์ตับรามเกียรติ์เพื่อนๆเนาะปออ้อยข้อที่ซอกอันนี้จริงก็ค่าย300ก็ข้อ280เพื่อนๆกัดซี่สวยขนาดนี้เราจะ280 บาทนะจ๊ะ อินทรชิตหน้าทอง280หมดรุ่นนี้ไม่มีแล้วนะ อินทรชิตนี้หมดแล้วนะจ๊ะ ค่ายดีนะมีคนท่ามห้ามาเยอะ280ค่ายต้องค่ายตามน้าไม้นะจ๊ะจะมามองว่าเฮ้ยทำไมต้นเล็กค่ายแพง มันคือนั่นแหละอินทรชิตหน้าทองเพื่อนๆนี่นะจ๊ะ เขาจะด่างเขาจะสวยอันนี้คือไก่ทองไม่ใช่ไก่ทองประเสริฐ <coughs> ไอเคไก่ทอง ไก่ทองใส่แม่พันธุ์ต้นนี้ป้าอ้อยข้อที่250 บาทเหมือนกันไก่ทองเพื่อนๆไม่ได้มีทุกบ้านนะจ๊ะ ไก่ทอง250ต้นใหญ่ต้นใหญ่ไฟกระพริบ ซื้อไล่ต้นนะป้าอ้อยก็ลดต้นละ10 บาท10 บาทแล้วแต่ไก่ทองนะเพื่อนๆไม่ใช่ชาละวันนะจ๊ะไก่ทองนะ ไก่ทองนี่คือหมายแก้เหรอนะถึงได้ไอ้นี้เป็นหมายแยกนอกมั้งตาวะ มันถึงได้บิดถึงได้งิกเมื่อเข้าป้าอ้อยเนาะที่ป้าอ้อยค่ายเพื่อนๆซี่อย่างซีดอยู่เนาะ ต้นละ200 200 อ้าวอันนี้คือล่วงลาสเน่ห้าอีกหนึ่งต้นโอ้ยโอ้ยลมพัดลมพัด ล่วงลาสเน่ไม่ใช่หนึ่งต้นมีซ่องต้นในกระถางเพื่อนๆนี่ซ่องต้นในกระถางล่วงลัดนี่คู่นี้ใครจะรับอ้อยข้อที่250 บาท มันไปใส่แม่พันธุ์เลยจ้ะเพื่อนๆใส่แม่พันธุ์ต้นใหญ่สักขนาดนี้250จ้า กระถาง6 นิ้วนะจ๊ะไม่ใช่5 นิ้วนี่250อ้าวจะให้ดูมืออ่ะเทียบใบกับมือก็ได้อ่ะนี่เห็นไหมจ๊ะอันนี้ใหญ่ใบใหญ่ใบ จึงจึงอึบนี่สุนทรภู่เพื่อนๆกวีเอกของไทย เดี๋ยวก่อน ปล่อยเก็บก่อน เก็บมาทางนี้ทางนี้อึบ อันในค่ายเดี๋ยวก็ไปไว้ทางนู้นทางนู้น นี่ จำไว้นะมันมีอย่างละต้นซ่องต้นเท่านั้นแหละจ้ะไม่ได้มีเยอะของป้าอ้อยอุ๊ยอันนี้ยังไม่ได้ค่าย อันนี้ค่ายเดี๋ยวเก็บอันนี้อึบอึบ อันนี้อะไร สุนทรภู่จ้ะเพื่อนๆต้นนี้มีนามว่าสุนทรภู่นี่สุนทรภู่ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่230 บาทนะจ๊ะสุนทรภู่กัดซี่แดงๆเป๊ะๆสวยๆอย่างนี้เลยนะจ๊ะสุนทรภู่200เมื่อกี้ว่าอะไร230เมื่อวานขายไปเท่าไหร่อ่ะ230นี่นะจ๊ะสุนทรภู่เพื่อนๆ230 บาท ต่อไป อันนี้อะไรอ่ะ อุ๊ย แย่แหละ ตาบอกไม่ให้ค่าย อ่านก่อน อุ้ย อุ้ยอุ้ย อยู่หนูมีปะวะ มันจะได้มาซ่องต้นแบ่งค่ายกันแล้วกันตาไม่รู้หรอกเพื่อนๆนางยักษ์เบญจกายแพงเพื่อนๆยักษ์เบญจกายนะจ๊ะนี่มีหู้นะจ๊ะยักษ์เบญจกายนะ มันแพงเพื่อนๆหน้าแดง ตอนแรกป้าอ้อยเหนือผู้เฒ่าเฝ้าเรือนตาบอกไม่ใช่ นางยักษ์เบญจกายแพงต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่250 บาท เพื่อนๆอันที่จริงตาเข้าไม่นั่นนะเข้ามาให้ค่าย เขาบอกไว้ดูนะแบบเนี้ย มันสวยดี250นะจ๊ะยักษ์เบญจกายเนาะ แพงนะเพื่อนๆแพงนะจ๊ะแพงแพงนะเพื่อนๆมีซ่องต้นแต่ป้าอ้อยเอาต้นเดียวเลยเดี๋ยวอีกต้นหนึ่ง ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวโดน ตาบนอันนี้สร้างขะนาลายเพื่อนๆมารอบนี้ไม่มีแล้วนะหมดลุ้นสร้างขะนาลายเป็นบอนเก้าเขาบอกอ้อยอยู่หัวไปไหนยังไม่รู้เลย บอนเก้าที่ช่วยนะจ๊ะสร้างขะนาลายต้นนี้ใครจะรับป้าอ้อยข้อที่230 บาทจ้า230สร้างขะนาลายต้นนี้เนาะ230 พี่เสื้อสมุทรไม่มีใครชอบพี่เสื้อสมุทรแต่ทำไมป้าอ้อยชอบว่ามันสวยมากเลยพี่เสื้อสมุทรต้นนี้ใครจะรับข้อที่200 บาทจ้ะ200 บาทนะจ๊ะพี่เสื้อสมุทรจ้า200 บาท นี่ใครจะรับก็ทักป้าอ้อยมาได้เลย อย่าให้เสียอย่าให้เสีย ต่อไป อันนี้มีนามว่าสักกะนิมิตเพื่อนๆไม่ใช่มัคควานะจ๊ะสักกะนิมิตเพื่อนๆ ก้านแดงนะสักกะนิมิตมีซ่องต้น ซ่องต้นเพื่อนๆซ่องต้นสักกะนิมิตใครจะรับอันนี้มันโดนแดดเนี่ยมันโดนแดดเพื่อนๆอันที่จริงตอนเช้ามันตั้งดีพอมันโดนแดดแล้วมันก็นี่แหละเหี่ยวลงเพื่อนๆสักกะนิมิตใครจะรับป้าอ้อยมีซ่องต้นข้อที่250 บาทจ้ะ สักกะนิมิต250มีซ่องต้นเพื่อนๆสักกะนิมิตเขามีซ่องต้นนะจ๊ะ ซ่องต้นนะ ต่อไปอันนี้คือไก่ทองประเสริฐเพื่อนๆนี่ไก่ทองประเสริฐน้าออกมาดุๆสวยๆอย่างนี้แล้วใครจะรับป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะไก่ทองประเสริฐเพื่อนๆนี่200 บาท ไก่ทองประเสริฐ เดี๋ยวพอนั้นเขาก็จะกัดด่างกัดปลายขึ้นมานะจ๊ะไก่ทองประเสริฐ200 บาทจ้า ต่อไปเศรษฐีสุพรรณต้นสุดท้ายนี่ต้นนี้แต่ต้นนี้มันเล็กน้อยแต่ต้นน่ะใหญ่แต่ใบมันไอ้นี่มันร่วงหมดป้าอ้อยข้อที่200 บาทจ้ะต้นนี้ นี่ อยากหล่นผักไข่มันเอาอยากหล่นผักมาทิ้มเมื่อกี้ป้าอ้อยก็ห้าปลายไปคือ เดี๋ยว ลบก่อน เศรษฐีสุพรรณนะจ๊ะ200 บาทจ้า สวยเศรษฐีสุพรรณน่ะยิ่งแก่ยิ่งสวยจะบอกให้เป็นบอนที่สวยจริงๆเนี่ยใบอุ้ยงามไล่เอาละ วันนี้ป้าอ้อยก็มีเรื่องราวดีๆแล้วก็มีต้นไม้สวยๆมาแบ่งปันเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็โทรหาป้าอ้อยได้จ้าทักมาที่เบอร์0981313432จ้ะเพื่อนๆโทรหรือแอดไลน์ได้เลย เบอร์ป้าอ้อยเบอร์นี้ป้าอ้อยสะดวกตอบทุก ตลอด 24 ชั่วโมงเพื่อนๆ ตอบทางนั้นแหละป้าอ้อยนอนดึกป้าอ้อยดูละครด้วยเย็บผ้าด้วยไม่ต้องห่วง วันนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนจงโชคดีพรุ่งนี้วันจันทร์ป้าอ้อยก็จะแพ็คของส่งให้เพื่อนๆทุกคน แพ็คทุกส่งทุกคนถ้าค่าตกบกพร่องไม่ทันอาจจะเป็นวันอังคารต่อนิดหน่อยแล้วตอนนี้พอค่ายไปรุ่นต่อไปก็อาจจะส่งอีกทีก็คือวัน ถ้ามันเยอะก็จะส่งวันพุธถ้ามันไม่เยอะจะไปส่งอีกทีวันพฤหัสเลยนะจ๊ะเพื่อนๆพอป้าอ้อยต้องเย็บผ้าเนาะนั่นแหละพอป้าอ้อยจะต้องรีบส่งเดี๋ยวมันจะติดส่งการเพื่อนๆคนไหนที่ชอบบอนซี่สั่งป้าอ้อยไว้ได้จองไว้ได้เงินยังไม่พร้อมหรืออะไรป้าอ้อยก็เลี้ยงให้แล้วพอล่างส่งการเราก็ค่อยไอ้นี้ไม่ว่ากันนะจ๊ะพอป้าอ้อยมีบอนซี่มามีสวยๆเยอะด้วยรอบเนี้ยเนาะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้ป้าอ้อยก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะจ๊ะช่วยฝาก เพื่อนใหม่ที่เพิ่งเข้ามาฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าอ้อยเนาะพอเพื่อนๆก็จะได้เห็นคลิปป้าอ้อยได้ทุกวันทุกวันบางทีโทรมาป้าอ้อยห้าไม่เจอนะอะไรต้องกดติดตามจ้ะถ้าไม่กดติดตามเราจะไม่เจอกันนะจ๊ะเนาะวันนี้ป้าอ้อยก็ต้องขอจบแค่เอ้ยป้าอ้อยขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีมีความสุขวันนี้ป้าอ้อยต้องไปก่อนนะจ๊ะป้าอ้อยขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะจ๊ะสวัสดีจ้า